ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้อัดได้ทำมาน่ะ ไม่ใช่ท่านอยู่เฉยๆนะ เราอ่านประวัติในหนังสือหนังหาของท่านแล้วนะเราก็คิดว่าท่านมาพูดธรรมะธรรมโมเลยไม่ใช่ เอาชีวิตเข้าแลก ความเป็นความตายความบ้าอ่ามันบ้าซะก่อนแล้วมันถึงจะดี นะ ไม่ใช่ว่ามันจะดีเลยหรอกสังเกตความบ้าความบ้ากับความดีเนี่ยมันก็อันเดียวกันนั่นแหละ เหมือนกับความมืดกับความแจ้งนี่แหละอ่าเนี่ยเข้าไปในห้องเนี่ยมันมืดพอเราขีดไม่ไม่ขีดไฟแชท นิดเดียวสว่างจ้าขึ้นมานะมันก็ที่เก่าอย่างอนิจจังทุกขังอนัตตาที่เราเห็นทุกข์ที่มันเป็นทุกข์นี่เพราะมันไม่มีความสงบเราไม่ยอมรับทุกข์อันนั้นเพราะจิตมันคิดให้มันเป็นแบบนั้นมันเป็นโลกมายา จึงบอกว่าหลงสังขารสังขารมีสองอย่างคือสังขารร่างกายเรียกว่าธาตุสี่หรือมหาภูตรูปนี่ ที่เรานั่งอยู่นี่สังขารอีกสังขารหนึ่งคือสังขารความคิดเรียกว่าสังขารจิตฉะนั้นพุทธองค์ท่านค้นพบแล้ว บอกว่าบ่อเกิดแห่งความวุ่นวายทั้งหลายทั้งปวงนี่คือความคิด หลวงปู่มั่นท่านจึงพุ่งมุ่งหมายเข้าไปที่จิต ฝึกจิตเข้าไปเลยจิตนี่ถ้าอยู่ปกติธรรมดามันก็โลดแล่น รอบจักรวาลก็เอาความกลัวมาปราบมันปราบพยศมันเอาความสงบบริกรรมเคี่ยวเข็ญตัวเองเข้าไป